สวัสดีค่ะทุกคนมาแลหิมะกันค่ะ อันนี้คือตกหนักหนแรกของหน้าหนาวนี่นะคะ อันนี้บรรยากาศว่าเช้านะคะ ก่อนนี้ไปโรงเรียน เวลาหิมะตกหนักปานนี้กาโรงเรียนปิดนะคะ ส่วนมากแล้วกาเขาประเมินสถานการณ์ก่อนนะคะ ว่าปลอดภัยไหม หิมะตกมาก็อันตรายความปลอดภัยต้องมาก่อนนะ อันนี้นะคะทางเดินแบบนี้ทางเดินเล็กหน้าบ้านนะเราต้องกวาดเอาเองนะบ้านใครคนนั้นก็ต้องกวาดแต่ถ้าเป็นต้นใหญ่อันเทศบาลก็มากวาดให้นะคะ มาพาลงควนรับบ้านนะคะ นี่นะทางเดิน ลงควนเดี๋ยว ถ้านากี่กวาดจนนั้นมันเดิน เวลาเรากวาดหิมะตามทางเดินแล้วใช่ไหมคะเราต้องโรยเกลือนะไม่ให้ หิมะมันกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งมันลื่นนะคะ และหิมะนะคะ เวลามันเพิ่งตกนั้น มันสวยแหละแต่ว่าพอมันลายนะมันขี้ดินต่างเพนะคะตกปลอกนะ มาได้ตามต้นไม้นะคะ นี่เป็นน้ำแข็งนะ นี่ มันเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยนะ อะไรนี่ เป็นน้ำแข็งหมดนะคะ แท่นหิมะนะคะ นี่ ของจริงมันเป็นแบบนี้นะ นี่ มันเป็นโป่งๆแบบนี้ นวลเนียนนะคะ อันนี้ก็เป็นหิมะแรกของแดนๆนะคะ เล่นไม่จะยากอีกข้าวรอบบ้านนะคะ
เอาเดินได้นะ เอ๊ชีส เอามามาเด้อ อ่ะ ล่อแม่เอ้ยบ่าวนี่ <laughs> มาแล้ว หนาว
นี่เป็นบริเวณหน้าโรงเรียนนะคะ ก็มีทั้งรถบัสทั้งผู้ปกครองมาทารับลูกหลานนะคะหิมะเต็มชาติค่ะทุกคนเด้อแลนะคะ พี่เซเลนรับจากโรงเรียนก็ชวนกันเล่นกันหลังบ้านแล้วนะคะทุกคน เด็กๆชอบนะหิมะนี่เพราะว่ามันก็ไม่ได้ตกมาทุกปีนะ สาวตรังขอบคุณทุกการรับชมการติดตาม ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้ววันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ไหนเซลินอยู่ไหน ไหนเซลินอยู่ไหน โอ้โอ้ไปหาเซลินไป